หานี่บ่เฮ้ย วันนี้มีใจ๋ใค่อยากกิ๋นข้าวซอยครับเปื้อนๆ ปะ ปาไปเลยครับ ร้านนี้ดีกว่าครับ ข้าวซอยในบ้านครับ สาขาป่าไม้ครับผม เปิ้นมีสองสาขาเด้อเปื้อนๆ นี่ครับ ข้าวซอยในบ้านสาขาป่าไม้ครับ ใก้บ้านผมครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในร้านครับ มีโต๊ะเยอะแยะมากมายครับผม มีสัก 30 โต๊ะนะครับ เมนูก็ต๋ามนี่เลยครับเปื้อนๆ นี่ครับ วันนี้ผมจะสั่งข้าวซอยเนื้อบวกเอ็นแก้วครับผม เชฟโม่งป้อก๊าข้าวซอยของเฮาก็จัดมาเลยครับ ปี้ครับ นี่ครับ เนื้อบวกเอ็นแก้วครับผม นี่ดูกะ อื้อหือ ปริมาณเยอะจุกๆ เลยครับ วันนี้นะ ดูกะ เอ็นแก้วดุ้นใหญ่ๆ เลยครับ ยาวเป๋นศอก เอ็นเน็ต นี่ครับ มาแล้วครับ เนื้อบวกเอ็นแก้วครับ ดู โอ้โห เหมาะกับเปื้อนๆ และนี่คือจู้ของข้าวซอยนะครับ หอมแดง ผักกาดดอง แล้วก็บะนาวครับผม ว่าแล้วก็จ้งพริกไปก่อนเลยครับ บ่ต้องจิ้มนะครับ ใส่พริกก่อนครับ หามักเผ็ด <laughs> บีบมะนาวใส่ไปตวยครับ เผ็ดส้มนี่นะ บะนาวนี่ ข้าวซอยรสชาติมันก็มีประมาณนี้แหละครับ นี่จู้เล่นจู้จ้งจู้ลงไปในถ้วย <laughs> ดูเอ็นแก้วเด้งๆ บ่เฮ้ย มาเด้อ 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 นี่ครับ ข้าวซอยของเราครับ ก๋นเนี่ยน้อยก่อนครับ ดอก อื้อหือ น่ากิ๋นครับเปื้อนๆ ร้านนี้บ่ได้มากิ๋นหลายวันแล้วครับ นี่ จัดเข้าไปน้ำซุป อื้อหือ น้ำซุปมันหลาย บ่ผิดหวังเลยครับ ร้านนี้ข้าวซอยนี่นะ ขอบอกจูนเส้นเข้าปากเลยครับ ปะโธ่ นี่ กู้กับจู้ครับผม จัดเข้าไป หอมแดงครับผม แล้วก็ผักกาดดองครับ ตวยเข้าไปครับ มันตึงเปิงกั๋นแต๊นะ นี่ครับ จี๊น ดูกะ ตี๋นใหญ่ๆ เลย เอ็นตี๋นใหญ่ๆ เนื้อตุ๋นตี๋นใหญ่ๆ ร้านนี้ขอบอก ลำแต๊นะเปื้อนๆ เด้ ยักคิ้วอย่างมาอ้าย จะโชว์เอ็นแก้วตี๋นนี่พอนี่ ปัดโธ่ ผ่อตี๋นกะ ปัดโธ่ ใหญ่ไว้ใหญ่เงา ยอกครับยอก ลำหื้อเจ๋นหื้อขาดครับ ข้าวซอยนี่เน็ตเด้อ ผมตึงมักนะ อันไหนเป๋นจี๊นเป๋นเอ็นนี่ฮะ ตึงมัก <laughs> ผ่อกะ โด ยังหมดเนี่ย ข้าวซอยในบ้านสาขาป่าไม้ พิกัดต๋ามนี่เลยเด้อครับ สวัสดีครับผม